วิ่งมา
กลางไหนกลางไหนพวกไหนพวกไหน
ชนกลาง
หลังบ้าน
สาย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 
กลางชนกลางอย่าอย่าอย่าซ้าย
กลาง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 
มากลาง
ลงนะ
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
เราไปลึก
ดึงศพด้วยดึงศพด้วย
ไม่ดึงเฮ้ยเขาตายเยอะ
กันหน่อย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 
ไม่ตายเยอะไม่ตายเยอะมึงมึงเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอา
ช่วยเลยช่วย
เอาศพมาหน่อยศพมาหน่อยค่อยๆเอาตรงกลาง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 อย่าไปซ้ายไปขวาตรงกลาง
ขึ้นมาเล่นหน่อยขึ้นมาเล่นหน่อยหลังบ้านเยอะต้องขึ้นมาเล่น
ตรงกลาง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 เฮ้ยเกิดตรงกลางขึ้นมาขึ้นมาไปหน่อยขึ้นมาไปหน่อยหลังบ้านเยอะเกินขึ้นมาไปหน่อยหลังบ้าน ศพได้ปะไม่ใช่ศพได้ปะไม่ใช่ศพได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งมาเองไม่ใช่ศพเด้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 
เอาศพมาซ้ายมือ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 
ขึ้นมาเลย
สวยสวยน้องสวยไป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  ฆ่าฆ่าฆ่าเอาศพมากาดซ้ายมือนะเอาศพมากาดซ้ายมือมึงฆ่าไม่ได้ดึงศพมันมามึงฆ่ามันได้มึงศพมันมาดึงศพมาดึงศพมันมาก่อนชุบเพื่อนก่อนกลางไฟชุบเพื่อนก่อนไหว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 มึงกลางกลางกลางไฟมึงชุบเพื่อนหน่อยดึงศพมันมาหน่อยดึงศพมันมาหน่อย ชุบเพื่อนชุบเพื่อนไหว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 ใจเย็นใจเย็นฆ่าเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเล่น ดึงศพมันมากลางไฟดึงศพมันมา ไหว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 มือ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 
แล้วเขามาตายทีละคนเออ มากับเพื่อน
อย่าไปหมดนะสามคนพอพอแล้ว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 
ไปกันหน่อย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  กลับบ้านไปคุมศพกลับบ้านไปคุมศพหน่อยกลับบ้านไปคุมศพนะรีบเกิดแล้วไปไปการไฟนะ ทุกคน เกิดมาแล้วรีบไปเดี๋ยว
ไปคุมศพดิไปคุมศพดิไปคุมศพดิไปคุมศพ
กลับไปกลับไปไหมล่ะกลับไปไหมล่ะกลับไปไหมล่ะกลับไปเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองกูชุบเกินหมดอ่ะ เอ้ยชุบเองหน่อยดิเองไม่เกิดเพื่อน
เอารอแม่ทีมีเพอร์เฟก
ชุบเองหน่อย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 
ชุบพี่เจน้องพอดเอา เจล โอเคพูดถูกเรื่องไม่ใช่กูแล้วสินะ
ชุบยังพี่คนนี้
ยังไฟไม่จบเลย
พี่ชุบไม่เกิดอ่ะเอ็งลองชุบหน่อย
ได้ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเหม่อไปเร็วกลับไปกลับไป
เอ๊ะไปดูสแตนมาดูสแตนเดี๋ยวสแตนสแตนสแตนอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
พอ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 
มันเมียง
เอาเอา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เหรอมึง
เฮ้ยออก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 เคอร์ฟิวมาแล้ว
มาโฟกัสนะเว้ยโอเคปะ
ลวงนะชนกลางนะไอโจอย่าแหลมเกินไป
เดินขึ้นมาเดินขึ้นไป
ชนกลางนะชนกลางชนกลางชนไอ้ก๊อตนะ ซ้ายเราก่อนซ้ายเราก่อนซ้ายเราก่อนซ้ายไอ้ก๊อตชนขวาก๊อตชนขวาชนกลางก๊อตชนกลาง
ชนแล้วชนแล้ว
ลวงเลยลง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 
หิ้วมาดิหิ้วมาดิ
หิ้วมาหิ้วมาหิ้วมา
ตายเยอะตายสอง ดึงศพใหม่ดึงศพใหม่
เฮ้ยมึงเอาศพกลับบ้านดิมึง
มาตายเยอะนะมาตายเยอะนะดึงศพใหม่ดึงศพมาใหม่ดึงศพมาใหม่
ไม่หลับ
มาศพมา
ดึงศพใหม่แล้วไปเติมไฟไหวหรอ
รักเพื่อนหน่อยรักเพื่อนหน่อยดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
เฮ้ยทุกคนสำคัญนะ ทุกคนสำคัญนะเว้ย
ขวาขยับขวาไปขยับขวาไป
กูดิชุบเพื่อนหลังบ้านเลย หลังบ้านให้หมดชุบเพื่อนหลังบ้านให้หมด
ชุบชุบเพื่อนนี่อมชุบเพื่อนอม ชุบเลยอม โอ้ไฟแล้วโดน
ต้องเล่นด้วยกันนะต้องเล่นด้วยกันนะอย่างเงี้ย
เปลี่ยนบ้านนี่เปลี่ยนบ้านนี่เปลี่ยนบ้าน
กูมากู
รู้รู้ต้องไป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 ต้องเปลี่ยนบ้านนะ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 
อมมาไปอม
เหยียบเหยียบเหยียบสดไหวเลย
โอ้ยาตีกูตาย
ไม่เหยียบศพไม่เหยียบศพไม่ต้องตามไม่ต้องศพไม่ต้องศพ
เล่นตรงศพอย่างเดียวไม่ต้องตามแล้ว
เฮ้ยมาตรงศพมาตรงศพมาตรงศพ
กลับมาตรงศพได้ป่ะมึงกลับมึงกลับมาตรงศพได้ป่ะ
เอากูนะกูคือผู้ถูกเลือกได้ปะ กูคือคน
ขี้แอคไอ้เหี้ยขี้แอคขี้แอค
โดนกูหมดไอ้สัตว์ฟันเพี้ยนโดนกูหมดไอ้สัตว์
กลับมาตรงศพไว้
ขี้แอคไอ้เหี้ยขี้แอคไอ้สัตว์แกงขี้แอคคุยแกงขี้แอคแกงขี้แอคแกงขี้แอคไอ้เหี้ยแกงขี้แอคไอ้เหี้ยแกงขี้แอคแกงขี้แอคไม่ไหนวะไม่ไหวไม่ไหวแล้วแกงขี้แอคแกงขี้แอค
แล้วลามปามคุยแล้ววะไอสัตว์นะกูไปทำอะไรพวกมึงไว้ควายลามปามคุยแล้วบางทำคุยอะไรมึง
ฮะบอกลามปามบอกเว้ยไอ้เหี้ยแกงขี้แอคแกงขี้แอคแกงขี้แอคไอ้สัตว์แกงขี้แอคลามปามคุย
อะไรไอสัตว์ทะลึ่งเหรอไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย
ควาย
สัตว์ควายแกงขี้แอคไอ้เหี้ยแกงขี้แอคแกงขี้แอคแกงขี้แอคไอ้ควายแกงขี้แอคไอ้เหี้ย
ติดแต้มหมอยสัตว์ติดแต้มหมอยสัตว์
น่าเหี้ยเลยเหี้ยเหี้ยแกงขี้แอกไอ้สัตว์แกงขี้แอก แกงขี้แอกแกงขี้แอกแกงขี้แอก
ไอ้เหี้ย แกงไม่เอาชิแกงไม่เอาชิแกง แกงหูแสงไอ้สัตว์เหี้ยไอ้ชิแกงกระจอกชิแกงลอยตัวปัญญาอ่อนนี่อ่ะไอ้ชิตัวปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ที่แกงกระจอกชิแกงนอกไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ฟอร์มไหวควายไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยไอ้ชิแกงหนึ่งแกงปัญญาอ่อน
ที่นี่ไม่ที่นี่ควายสัตว์ที่เนี่ย
ไม่เสนอหน้าควายอะไรของมึงไอ้เหี้ยแกงแกงไอ้เหี้ย แกงขี้แกงสเปนแกงแกงควายแกงหมาแกงหมาแกงหมาไอ้สัตว์แกงหมาแกงหมาไอ้เหี้ย
ไว้หน้าเหี้ยกลับรีหูไปกลับรีหูไปกลับรีหูไปควาย
ตามมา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 
ได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาตรงกลางนะ
สวยสวยสวย
ไปดิไปดิ
สวยมาเลยบอกมา
ทำศพบ้านเราทำศพบ้านเราทำศพบ้านเรา
ดึงศพมาดึงศพมา
ขออ้อมบ้านเราขออ้อมบ้านเรา
ถ้ารู้ว่าเพื่อนเอาศพไปบ้านมันเอาศพไปบ้านมันเอาศพไปบ้านมัน
เอาศพบ้านเขานะศพบ้านเขา
เอาศพ
เอาศพเอาศพเอาศพบ้าน
ศพกลับบ้านมาศพ
ดึงศพใหม่ดึงศพใหม่ไหวแล้ว
บ้านมันขวาเพื่อน
ใหม่ดึงศพใหม่บ้านเขาขวา
บ้านเขาขวานะ
ตกกลางไฟเยอะสองตกขวาตกขวาตกขวามาเติมไฟหน่อยหลังบ้าน
มาบ้านมันนะ
หลังบ้านเยอะมาเติมไฟหน่อยตกกลาง
ตกกลางไฟเยอะตกกลางไฟเยอะ
ไฟบ้านชนะแล้วชนะแล้วดึงศพมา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 ชนะแล้ว
เหลือแค่เมาเมาศพ
กลางไฟ
ดึงศพกลางไฟหน่อยดึงศพกลางไฟหน่อย
ชุบนะ
ไอ้ยาดึงศพ
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยมึงขึ้นมาหน่อย
ยายไปก่อน
แก๊งขยะไอ้สัตว์เหี้ย
ผมเดี๋ยวไม่ได้ผมชุบแล้วผมชุบแล้ว
แก๊งโง่ไอ้สัตว์เหี้ย
เดี๋ยวดิขึ้นมาเรื่อยๆหลังบ้านขึ้นมา
ไปเติมกลางไฟหน่อยไปเติมกลางไฟดิไปเติมกลางไฟดิไปเติมกลางไฟดิไปเติมกลางไฟหน่อยอย่าเพิ่งรีบดันนะอย่าเพิ่งรีบดันนะเติมกลางไฟเยอะเติมกลางไฟเยอะ
มันต้องกลางไฟมันต้องกลางไฟบ้านนี้อยู่ดิบ้านอยู่ดิกลางไฟไหวแล้วกลางไฟไหวแล้ว
ไหนเอาเพื่อนหน่อยมึงเห็นเพื่อนลงบ้านเห็นเพื่อนลงบ้าน
บ้านบ้านบ้าน
มึงเอามึงเอา
เอ้ยไม่ต้องมาไม่ต้องมากูได้บ้าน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 มา
มันคืนแล้วใจเย็นมันคืนแล้วใจเย็นไม่ประมาท
เชื่อใจกูนะกูได้บ้านกูได้บ้านกูได้เพื่อนเราเยอะมากกูได้เพื่อนเราเยอะมากเชื่อใจกู
ยิงเหยียบศพยิงเหยียบศพให้หมด
อันเหยียบศพเลยมึงมึงจัดศพไปดีๆมึงจัดศพไปดี
เชื่อใจกูเชื่อใจกูเชื่อใจกูกลับไปเติมกลับไปเติมไฟใหญ่กลับไปเติมไฟใหญ่เชื่อใจกูกูได้ศพเพื่อนหมดแน่
พอแล้วเจลคำเดียว
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอามียัดหน่อยมียัดหน่อย
ไม่ยัดดิไม่ยัดดิไม่ยัดดิอย่าโดนลื้ออย่าโดนลื้อสวย
พอพอพอจุบเพื่อนพอ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วอย่าโดนลื้ออย่าโดนลื้อเอาพี่ยัดดิ
ไอพอชุบเพื่อน
ไปแล้ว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 
โอ้ย
ไม่ยัดไม่ยัดเยอะไม่ยัดไม่ยัด
ไอ้ดูบ่อยๆไอ้สัตว์ไอ้ดูบ่อยๆ
คุยเลยมึงวะ
ดูบ่อยๆเริ่มเปลี่ยนมีเลย
รอรอมันแพ้แล้วมันแพ้
ไอ้เหี้ยดูบ่อยๆ
วันนี้กูไอ้สัตว์รอบนี้เหี้ยเด็ก
มามามาอย่ามืออย่ามืออย่ามือมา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 
มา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 ฟังพี่ก่อนไปนึง
ก็นำก่อน
มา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 
เดิมมาเดิม
มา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 
มันส่งมาซ้ายสามตัวถ้ามึงชนะสามตัวได้ว่าจบเลย
อย่างไกลเลย
เก็บติดไม่น่า
เจ็บไม่น่าเลย
มึงฟังนะ
เฮ้ยรอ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 ก่อนได้ปะคือรถเขาฝั่งฝั่งรถเขาเว้ยวนมาวนมา
อ๋อ
วนมา
ถอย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 ลงเลยลงลงลงก่อนพี่ย้าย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 เขาใช้รถ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วก๊อตเล่นได้แล้วก๊อต
ก็มา
ตาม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 
มา
สายห้อยนะห้อยสามสายห้อยสาม
เมาเมาเมาเฮ้ยขึ้นมาเลยข้างหน้าหน่อยข้างหลังเยอะ
เล่นข้างหน้าหน่อย
มาสมาสมากลับบ้านเรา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 
มาเลยข้างหน้าหน่อยตาย
บ้านเราบ้านเรา
ตาย
ไปซ้ายดิไปซ้าย
กลับบ้านเรากลับบ้านเราสมาสมา
บ้านเราซ้าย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 
ไม่ไม่ไม่ชัวร์แคนไม่ชัวร์แคน
เฮ้ยแคนนี่เหรอใครใคร
ไม่ไม่ชัวร์แคน
มึงมึงมึงอย่าแยกได้ป่ะอย่าแยกไฟกลางอย่าแยกดิมึงแยกกันมึงแยกกัน
ต้องเล่นด้วยกันนะต้องเล่นด้วยกันนะอย่าแยกอย่าแยก
อย่าแยกอย่าแยก
ฮัลโหลมาที่ศพใหม่มาที่ศพใหม่
ศพมาไม่ต้องการค่อยๆศพมาเพื่อนค่อยๆศพมาทีละศพ
กูมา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 เดินเดินเดินผมเดินให้ผมเดินให้พี่เอ็กพี่เอ็กมานี่ผมเดินให้
โจ
เติมน้ำไฟกลาง
มึงแพ็กกันหน่อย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 อย่าแยกอย่าแยกแพ็กกันหน่อยแพ็กกันหน่อย
แพ็กได้แพ็กได้
ต้องแพ้กันนะฮัลโหลกลับมาหน่อยได้ปะคนขึ้นไปเล่นข้างหน้ากลับมาเล่นข้างหลังหน่อยมาเล่นหลังบ้านหน่อยฮัลโหลต้องเล่นด้วยกันต้องเล่นด้วยกันต้องเล่นด้วยกัน
ได้ชนะ
ได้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 เหยียบศพไว้ไม่เป็นไรไม่ต้องย้ายบ้านเหยียบเหยียบศพไว้เพื่อนศพมันน้อยศพมันมันเก่าน้อยมันเก่าน้อยเรายืนแล้วเรายืนแล้วเพื่อนฟังกู
ฮัลโหล ฮัลโหลมันมันมาเล่นที่บ้านหน่อยมาเล่นที่บ้านหน่อยพี่มาเล่นที่บ้านหน่อย
กลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมากลับเอ้ยนี่ศพเด็ก
ช่วยอยู่พี่เวกช่วยอยู่ช่วยอยู่
มา
พี่ช่วยอยู่
มาเปลี่ยนเล่นที่บ้านดิอย่าดิเพื่อนอย่าดิขวาอย่าเลย
ไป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 โอ้ยชิวเลย โอ้โห ปิดก่อนก็ได้ตัวเองเพื่อน ปิดก่อนก็ได้ปิดก่อนก็ได้ปิดก่อนก็ได้ครับ
ให้เขาบอกให้เขาบอกก่อนให้เขาบอกก่อนเพื่อนช่วยเพื่อนให้เขาบอกก่อนเพื่อน
กูชุบล
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เกิดเกิดกับเพื่อนเกิด
เก่งมากอย่าตามเยอะเป็นตัวเองโอมมั่งไปโอม เธอกลับมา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 
เด้งเดี๋ยวกูด่าให้ใครเด้ง
มามาโจมามามาโจ
ใครเด้งเดี๋ยวกูด่าให้
ไอ้
มึงเยอะจัดเลย
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
ไอ้เหี้ยไม่ว่าจะที่ไหนก็ขี้ข้ากูตลอดกาลเนี่ยกระจอก
ไอ้เหี้ยบักมี่นี่มึงแพ้แล้วมึงไม่เจียมจริงๆนะไอ้เด็กกระจอกไอ้เด็กกระจอกบักมี่ที่แพ้แล้วไม่เคยเจียมเลยสัตว์ไอ้เด็ก
ไอ้เหี้ยโดยบอยสัตว์มึงไปตามลูกพี่มา
โลโลออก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 
มามามา
เจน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 ให้เราพี่เราพี่กันเราพี่กันเราพี่
ผมผมผม
มาดิมาส่งมาดิมาส่งมาดิ
ตบไปขวาเพื่อนตบไป
ขวานะขวาขวาขวาวิ่งขวามาวิ่งขวามา
ขวาตบไปขวาตบไปขวา
ส่งมาดิส่งมาดิส่งมาดิส่งมาส่งมาส่งมาขวาขวา เอาส่งมาดิขวาขวาขวาส่งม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 าลองลอง
มึงสมาเพื่อนมึงสมามึงสมาสมาฝั่งขวาเอาสมาฝั่งขวา
เห็นเพื่อนไหม
ขวากับขวาเห็นป่ะ
เพื่อนไม่ช่วยใครเลยไม่ช่วยใครเลย
ขวาบ้านเราเลยขวาบ้าน
ขวาขวานะ
ไปอีก
เดี๋ยวช่วยไปกินนะ
กลางนี้กลางนี้กลางขวากลางขวานะกลางขวานะกลางขวานะ
ไหวแล้วไหวแล้วเล่นด้วยกันนะมึงพยายามเล่นด้วยกันนะพยายามเล่นด้วยกันนะพยายามเล่นด้วยกันนะไหวแล้วไหวแล้วคนเราเยอะกว่า อย่าตบเลยมั้งเล่นที่ตบเลยมั้ง
มึงมึงมึงฟังนะเว้ยเพื่อนชุบเพื่อนด้วย ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนก่อนได้ไหมชุบเพื่อนก่อนได้ไหมขอร้อง
ไม่ส่งมาหน่อยนะเว้ยไปเล่นบ้านมันดีกว่าเพื่อนไปเล่นบ้านมัน
เล่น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 
เล่นบ้านมันเล่น
แตกนะบ้านแตกนะยาได้นะ
มายืนดิมายืนดิมายืนดิมายืนบ้านมัน
ไฟกลางดิ
ไหวแล้วไหวแล้วนะไหวแล้วนะ
ดึงอยู่สองตัว
ตายแน่ตายแน่
ก่อนได้ปะช่วยก่อนได้ปะ
ผมกลับไปนะ
โอ้ยอ่ะมันผิด ดึงดึงเสร็จแล้วเอาไปหนึ่งหนึ่งตาย ชุบกูนะ
เล่นกูเล่นกูเล่นกูเฮล
ขวามาสวยวิ่งขวามาเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่วิ่งขวามาเอาสมันไป
เฮ้ย
ระบาดที่กาก
มาช่วยขวาหน่อยมาช่วยขวาหน่อยมาช่วยขวาหน่อย
เล่นก่อน สวยบ้าง ก็ชุบกูดิ กูขอเป็นผู้ถูกเลือกเอาสวยพอชุบกู ชุบกู ขอบางเล่นสลับชิบหายแล้วเราโดนกักกันอ่ะ ก็จะรวมกันได้
ตายดิโง่
เอ้ย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมึงมึงวางศพตรงนี้เล่นเลย เฮ้ยต้องดันไปหามันคนนึงบ้านมันคนนึงอ่ะ
จอกมาต่อยครัวเลยมึงวะให้เด็กเหี้ย มาต่อยหา
เฮ้ยศพเพื่อนชุบหน่อย
มึงสั่งเพื่อนกลับมามึงรีบเป้ามึงรีบ ศพเพื่อเราเลยศพเพื่อเรา
เฮ้ยกลับมาโหลคุมไว้ก่อนนะ กูว่ามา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 นะกูว่ามากูดึงให้กูดึงให้กูว่ามาอยู่นะกูว่ามาอยู่นะในบอดี้เสียงกูว่า
ไม่โทรไม่
อย่าดับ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 นะอย่าดับนะฟังเสียงกูอย่าดับ
เดี๋ยวไปพร้อมกันไปพี่ตรงนู้นไปตรงนู้นเฮ้ยรอรอใจเย็นพี่เวกใจเย็นพี่เวกใจเย็น
กูกูจะบอกนี่ไง
เออผมรู้ผมรู้พี่ใจเย็น
อย่าอย่ามั่ว
เออรู้แล้วรู้แล้วพี่ใจเย็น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 
ไปก่อนเลย
ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็นเออมึงถือศพมันมาด้วยถือศพมันมาด้วยเอออย่าทิ้งศพมันดิถือศพมันมาด้วยพี่เวกใจเย็นพี่เวกรอไปก่อนนะอย่าตายนะ
ไอ้โจถ้ามึงถือศพไป
ถือศพมาด้วยถือศพมาด้วย
ต้องไปคนเดียวแล้วมึงต้องตัดสินใจมันเยอะกว่าเรามาก
ไปเดินเดินมาเลยได้ป่ะเดินมาอีกได้ป่ะเดินมาเลยเดินมาเลยเดินเดินก็ตามเดินตามกูมาเดินกูตามเดินตามกูมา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 เราจะไปหาเพื่อนนะเราจะไปเอาเพื่อนนะเขาจะไปเราไปเอาเพื่อนนะเว้ยเราไปเอาเพื่อนนะเว้ยเราไปเอาเพื่อนนะเขาจะเอาเราไปเอาเพื่อนเราไปเอา
เฮ้ยกูตาย
ฆ่าไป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 ทะลุมามันทะลุมามันทะลุมา ดึงนะ
เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยว
ไม่ต้องโยกศพไม่ต้อง
คุยแหละ
หลังบ้านหลังบ้านจะเคลียร์แล้วจะเคลียร์แล้วจะเคลียร์แล้ว คุยเสี่ยวเสี่ยว
มีได้ป่ะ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 
ต้องย้ายศพนะฆ่ามันฆ่ามัน
มันตัดสินใจแยกกันอ่ะอยู่ๆมันก็สั่งเดินแยกขวาแยกซ้ายมาทั้งที่คนละน้อยกว่ามาก เบื่อ
ชุบอยู่เลยชุบอยู่
ไอ้ยากาไอ้ยาเรียกว่ากาขยะ
ขี้แอกไอตัวขี้แอกไอขยะ
ไอ้หน้าเหี้ยไอ้สัตว์
คุยกากจัดเลยเหี้ยเสี่ยวคุยความตายดีดีไอ้ขี้แอกนี่หว่าขยะขี้แอกโจเซฟาสภาพอย่างมึงนะไม้ที่มึงเล่นไหนเหี้ยควายเหี้ยก็มาจากดีเมสไอ้เหี้ยควายตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยอยู่ไหนก็เป็นขี้ข้าเขามึงก็ใต้ตีนกูเหี้ยควายมึงแค้นคุยอะไรไอ้เหี้ยขยะไอ้ควายตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยสภาพหน้าเบ้าหน้ามึงนะไอ้ชอบบุรีหน้าเราหรือเขาสภาพเบ้าหน้ามึงไอ้เหี้ยสาวยังไม่เอาเลยไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้ตัวปัญญาอ่อนนี่แค้นคุยอะไรไอ้ควายที่อยากมีบทบทคุยอะไรของมึงไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย หน้าตาก็แบบชาชั่วไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยแก๊งเคมไอ้ควายไอ้เหี้ยแก๊งหิวแสงตัวปัญญาอ่อนไอ้เด็กเหี้ย
เดินมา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 แผลด้วยนะต้องเปิดแผลด้วยนะต้องเปิดแผลด้วยนะมามาเดินมาเดินมาเดินมา
ไปไป
มาดิมาดิมาดิเฮ้ยอย่าไปเยอะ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 
เฮ้ยไม่ตายกูสวยรอด
ตาย
ตายมาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง
อืม อืม เพื่อนตายข้างหลังเยอะนะโหลเพื่อนตายข้างหลังเยอะ รอรอเล่นกลางไว้เซียนกลับมาเซียน
เสียได้เสียได้เสียได้หลังบ้านเสียได้
เล่นตรงกลางไฟก่อน
ตาย
ตายแล้ว
ดึงศพไปดิดึงศพไปดิดึงศพไปดิดึงศพไป
เดินมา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 เดินไปเลยเดินไปเลยทางซ้ายเดินไปทางซ้ายเลยเดี๋ยวมึงเดินไปทางซ้ายเลยเดี๋ยวกูชุบให้เดี๋ยวกูชุบให้เดินไปทางซ้ายเลยมึงเดินไปทางซ้ายก็ ซ้ายก็เลยมึงเดินไปทางซ้ายก็เลยมึงเดินไปทางซ้ายก็เลยมึงเดินไปทางซ้ายก็เลยมึงเดินไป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 เลยเดินไปเดินไปเดินไปใจเย็นมึงใจใจเย็นอย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบชุบเล่นก่อนเล่นก่อนจาน
ชุบชุบชุบยอด อืม
เฮ้ยเหยียบมากลับมาเหยียบศพมาเหยียบศพฟังกู
โอ้ยโดนไม้บัมตาย
ไอ้เชี่ยกากไอ้เชี่ยกาก
ผมไปเอาศพมันไม่ได้
ไอ้เชี่ยตัวกากไอ้เชี่ยเสี่ยวไอ้เชี่ยกากไอ้เชี่ยกากไอ้เชี่ยขยะไอ้เหี้ย
มาฟรีแน่มาฟรีแน่
ติดบุหรี่ไอ้เหี้ยคุยขยายสัตว์
เหี้ยฟรีไอ้เชี่ยกากมาฟรีแน่อะไรก็จอกไอ้เหี้ยตัวนี้มาฟรีแน่ตัวนี้มาฟรีแน่ตัวนี้มาฟรีแน่
ก็กูมึงจะไปโรงเรียนเหรอมึงจะไปโรงเรียนเหรอ
เป็นเปล่า
จะไปโรงเรียน
มาฟรีแน่สวยเพื่อนสวยสวยสวยไม่ได้เยอะเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นเลยมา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 ชนะแล้วเพื่อนชนะแล้วชนะแล้ว
ควายเหี้ยโจซีแม่ตัวขี้ข้าไอ้เหี้ยตัวปัญญาอ่อนนี่ไอ้เหี้ยตัวขยะไอ้เหี้ยควายสาวยังไม่แรงเลยไอ้เหี้ยตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ตัวละครสมมุติเลยสัตว์
อย่างเหี้ยพี่เจอหน้าบ้านหน้ามึงอย่างเหี้ยตัวอย่างควายอ่ะไอ้เหี้ยตัวปัญญาอ่อน
มาขอท่าหน่อยสัตว์กูมาแรง
ไอ้ขี้ข้าโอ้ยไอ้ขี้ข้าไอ้เหี้ยควายไอ้ขี้ข้าไอ้เหี้ยไอ้ชื่อลูกน้องไอ้ชื่อลูกน้องไอ้เหี้ยควายไอ้ตัวลูกน้องไอ้สัตว์ ไอ้ควายตัวเคมตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมึงแค้นควายอะไรกูถามจริงนะไอ้ควายไอ้ขยะไอ้ควายเด็กเหี้ย
เปิดมาเดี๋ยวนั้นตอนเปิดแผลนะ
มันแพ้อีกแล้วตอนซ้อมไม่เคยแพ้เลย
เฮ้ยเพื่อนมาหน่อยข้างหลังมาหน่อยแต่ก็ก็ล็อกข้างหลังมาหน่อยเออมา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 เฮ้ย
แผลด้วยแผลด้วยแผลด้วย
มาเดินด้วย
เอาศพออกมาด้วยเออเขาตายศพมาสวย
ต่อไปต่อไป
ตายนะตายนะดึงศพใหม่ดึงศพใหม่
อุ้ยเจ็บเหี้ยไอ้สัตว์นั่งเดินวน โอ้ยอันนี้ เอาไปเซ็นไม่ได้เอาไปแล้ว
ขวานะเว้ยกักขวานะเว้ย มาคนหนึ่งนะซ้ายซ้ายสองคุณพอช่วยรับนะ เห็นศพทางขวาป่ะ
ศพหน่อยเขาตายเยอะอยู่นะ
ดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อย
ยกยก ตายเฮียตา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 ยมันมีซ้าย
ให้กลับมาเล่นบ้านได้
ดึงศพมาด้วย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 กลับมาเล่นหน้าบ้านดึงศพ
ยื้อให้ยื้อให้ยื้อให้
กลับมาเล่นหน้าบ้านดึงศพกลับมาเล่นหน้าบ้านดึงศพกลับมาเล่นหน้าบ้านดึงศพกลับมาเล่นหน้า
กลับมากลับมา
ไอ้รอรับหลัง กินพี่กินรอรับหลังพี่กินรอรับหลัง
กลับมาทับศพกลับมาทับศพ
โอ้
ไอ้ย้ายศพกลับมาย้ายศพกลับมา
ตาย
เฮ้ยเปลี่ยนมีดเดี๋ยวฮัลโหลเงียบดิเปลี่ยนมีดดิมึงฟังกูเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเพื่อนมามาเล่นลงศพเล่นลงศพดิ
อืม
มามาหัวมินมาหัวมินมาหัวมินมา
กระจอกไอ้เหี้ย
โง่จัดเลยเหี้ย
โง่ไอ้เหี้ยไม้ก็ไม่ออกไอ้เหี้ยตีสวนก็ไม่ได้บัมมึงยังตายเลย
เพื่อนน้องถนนหน่อยชุบเพื่อนน้องถนนหน่อยชุบเพื่อนน้องถนน
ไปก่อนเลย
ปิดตัวชุบก่อนปิดตัวชุบเปลี่ยนมีดเปลี่ยนตัวชุบเปลี่ยนมีดเปลี่ยนตัวชุบ
กูเล่นชิวๆเล่นชิวๆไอ้สัตว์สี่สามกูเล่นชิวๆไอ้เหี้ยเล่นชิวๆสกอร์สี่สาม
ไอ้เพื่อนตายตรงนี้เพื่อนตายตรงนี้ใครอ่ะไอ้กบไอ้กบเพื่อนตายตรงนี้กบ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 
แม่งกาดีไว้เหี้ยแก๊งขี้แอสไอ้เหี้ยแก๊งขี้แอสไอ้สัส
กูชุบแล้วกูชุบแล้ว
ไหนวะคนไหนวะ
สองตัวเอาดิเอาดิ
แก๊งอะไรไม่รู้แต่แต่พวกมึงใต้ตีนกูแน่นอนอ่ะแก๊งอะไรไม่รู้แต่แต่พวกมึงใต้ตีนกูแน่นอนอ่ะ
โตไม่เหี้ยอิจฉากูกูได้ดีไอ้
ควายกระจอกไอ้เหี้ยไอ้ใหญ่สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรจ่าย
ไม่ไหวกูลอยเนาะไอ้เหี้ยตัวเกาะตัวเลียตัวเคตัวเบนตัวอาบาดีตัวปัญญาอ่อน
ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
จ่อไอ้เชี่ยลอยมาไอ้ตัวปัญญาอ่อนไอ้ควาย
ขอบคุณนะไอ้พวกตัวประกอบไอ้สัตว์
เล่นควายเหี้ยไอ้ขยะไอ้ควาย
น้องอะไรไปชนะ
ไอ้อพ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 อ
เออไหวอยู่แล้วแหละขอให้เติมกลางไฟหน่อยอ่ะ
เปิดน้อยๆนะเปิดน้อยๆนะ
น้อยๆเปิดน้อยๆฟังกูเปิดน้อยๆ
เออไอ้สัตว์ดึงศพไวๆนะดึงศพไวๆนะเพื่อนดึงเอาเพื่อนไวๆนะเอาเพื่อนไวๆนะ
เอา
เพื่อนไวเอาเพื่อนไว
ตรงกลางนะตรงกลางนะตรงกลางนะ ตรงกลางตรงกลางตรงกลางเอาดิเอาดิเอ้ยดวงเยอะตรงกลางตรงกลางตรงกลางนี้
เอามาเอามาเอามาตาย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 เอามา
หลังบ้านเรากลางบ้านกลางบ้าน
โอเค
ตายเยอะนะมาตายเยอะนะมาตายเยอะได้ดึงดึงศพหน่อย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 ดึงศพดิดึงศพดึงศพดิ
ฮัลโหลเราได้ศพมันเยอะเราได้ศพมันเยอะฮัลโหลเล่นปิดตัวชุบมาหน่อยเดเบเล่นปิดตัวชุบมาหน่อยเดเบเล่นปิดตัวชุบมาหน่อยดิ
เขาได้ดิโอ้ยเราอยู่หมอ
จุบไปเยอะจุบไปเยอะ
ทำไมบ้านเราเยอะตีเยอะๆดิตีเยอะ
ดึงเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยนะชูเพื่อนหน่อย
ตัวเด็กไปกันสี่ห้าคนเลย โอ้ไปกันสี่ห้าคน
ต้องทะลุต้องทะลุต้องทะลุไปหลังบ้านหน่อย
ทางบ้านนะสามคนนะออกมาดิรออะไรอยู่อ่ะ มาทะลุเลยมาทะลุเลยทะลุเลยทะลุเลยวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลยทะลุเลย
เฮ้ยมาเล่นบ้านดิ ไม้ไม้ หลังบ้านเราจะแตกหลังบ้าน
เอฟเล่นนะชูเพื่อนนะที่เหลือชู ที่เหลือชูเพื่อนดิที่เหลือชูเพื่อนดิ ชนะชนะได้ชนะได้ชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อนทะลุมาชูเพื่อนทะลุมาชูเพื่อนสวยพี่เอก สวยทะลุมาชูเพื่อนเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยดิเอาเพื่อนได้เยอะเพื่อนได้เยอะเอาเพื่อนได้เยอะ
ย้ายศพแล้ว ปิดบ้านมัน
กลับบ้านมันกลับบ้านมันกลับบ้านมัน
เอาศพกลับบ้านมาเลยศพกลับบ้านมาเลยเล่นเคลียร์บ้านไปก่อนเล่นเคลียร์บ้านไปก่อนนะเล่นเคลียร์บ้านไปก่อน
มาก่อนปิดตรงบ้าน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 มาก่อน
เล่นก่อนใจเย็นใจเย็นเล่นก่อนเล่นก่อน
บ้านมัน
จบแล้ว สวยจบเลย
เติมตรงกลางเยอะอย่าดันซ้าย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 เยอะ
มายัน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 มา
ยัดเฮียอะไรไว้เฮียเสี่ยว
โมงไอ้สัตว์ โมงไอ้สัตว์
กระจอกไอ้เหี้ย
พี่ตั้มเปลี่ยนพี่ตั้มเปลี่ยนมีด
ไอ้ใครมีไม้เล่นไม้นะ เฮ้ยอย่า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 ปล่อยศพนะอย่าปล่อยศพนะไม่งั้นตกแบบนะ
บ้านมันแตกแล้วนะบ้านมันแตกแล้วนะบ้านมันแตกแล้วนะ
ไม่งั้นตกแบบนะ ไอ้ไฟ ไอ้ไฟรีบไปเติม เบ้กูชูเบ้เดี๋ยวกูชูเบ้รีบไปเติมในไฟเลยเพื่อนเชื่อใจกู รีบปิดรีบปิด
เอ้ยมาปิดตรงนี้ก่อนปิดตรงบ้านเราก่อนปิดตรงบ้านเราก่อน
จุดบ้านเราตัวนึง
ดีได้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 นะไหวนะดีได้
ไอ้คุยไอ้เหี้ยตัวแอคไอ้สัตว์ตัวแอค คุยไอ้เหี้ยตัวแอคแอคคุย
เอาศพไปบ้านเราศพไปบ้านเราศพไปบ้านเราเร็ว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 เฮ้ยทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย
เร็วไหวเร็ว
ปล่อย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 เลยปล่อยปล่อยปล่อยพอพอไปไปแพ็กกลางไปแพ็กกลางพอพอพอไม่ต้องมาโยนไกลไม่ต้องโยนมาไกลชนมันชนมัน ไอ้เหี้ย ดึงศพมาบ้านมาหน่อยดึงศพมาบ้านเราหน่อยดึงศพมันมาบ้านเราหน่อยดึงศพมันมาบ้านเราหน่อย
เฮ้ยได้อยู่นะไฟแล้วคืนนั้นอ่ะ เฮ้ยคือ
พี่ตีพี่ตีมา สวย
คนเล่นคนเล่นคนเล่นคนพี่กายต่อยไป
ขอเป็นผู้ถูกเลือก
พี่กายต่อยไปพี่กายต่อยไปเล่นคนนึง
อันนี้คือวัดไฟละวัดไฟ
เพื่อนเราไปง่ายเพื่อนเรากักมันดี
เดี๋ยวเพิ่งบอกชุบเดียว
คิวเพละ
ไปเล่นเคลียร์ดีๆเล่นเคลียร์ดีๆ
เพื่อนดีมาโฟกัสเพื่อนดีเพื่อนเราไปง่าย
เล่นกันไปเติมเติมฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเยอะฝั่งซ้ายเยอะดึงศพหน่อย
ตกไฟให้อยู่เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ทำขี้อะไรโดนกูเหมือนเดิมไอ้สัตว์ขยะเหี้ย
เอาศพไปกลับบ้านมันเอาศพไปกลับบ้านมันเอาศพไป
กระจอกไอ้เหี้ยเอาศพไปไกลเอาศพไปไกล มึงเอาศพไปไกลดิ
บ้านมันศพไปกลับบ้านมัน
ไอ้นี่ตรงนี้ศพมันใกล้รถเอาศพไปไกลดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับไปเติม
ไปเติมกลาง
กลับไปเติมกลับไปเติม
มาอย่าให้มันทะลุมามึงมึงมึงเห็นไหมเนี่ยมันพี่ตั้มซ้ายมือไปต่อยพี่ไม่ต้องยุ่งกับศพไปต่อยมันให้มันทะลุมา ปล่อยปล่อย ไปเติมกลางไปเติมกลาง เพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย พี่ตั้มต่อยพี่ตั้มต่อยที่ตัวเดียวตัวเดียวต่อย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  ยัดยัด กลับมากลับมากลับมาบ้านมันกลับมาบ้านมันกลับมาบ้านมัน กลับมาบ้านมัน
มาเหยียบศพมาเหยียบศพมาเหยียบ
ปล่อยปล่อยไม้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 ปล่อย
เหยียบศพมาเหยียบศพมาเหยียบศพมึงได้ยินไหม
ไม้ปล่อย
มึงได้ยินไหม
ต่อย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 
ไปขึ้นมาเหยียบหน่อยขึ้นมาขึ้นมาบัง
จะตายแล้วตายเลยตายเลย
กลับบ้านคุยอะไรไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ตรงปกไอ้เหี้ยควายสาวยังไม่แรงเลยไอ้เหี้ย
คุยคุยก็ต่างเลยไม่ต่าง
ไอ้เหี้ยไม่ตรงปกไอ้นายเหี้ยไอ้นายเหี้ยไอ้นายเหี้ยนายเหี้ย
ชิวไอ้สัตว์กูก็แค่ล้มมวยโง่ไอ้ขยายสัตว์ร้อยเอ็มชิวไอ้น้อง
ผมโดนยิงอ่ะผมโดนยิง
ค่ะขอจอพื้นที่ด้วยค่ะ